สวัสดียามกลางค่ำกลางคืนพี่น้องครับมื้อนี้ พากันมากินต้มไก่พี่น้อง แต่ว่า พาพี่น้องมาเบิ่ง รถตักมัน ตักมันใส่รถสิบล้อครับพี่น้องครับ บ่เคยเห็นจักเทื่อเพราะแต่เห็นเทื่อแรกคือกันพี่น้องเอ้ย ตักมันใส่รถสิบล้อนะครับนี่ โอ้ กลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้อยู่ได้เศร้า เกษตรกรของแท้เด้อลูกพี่เปียกนี่เนาะ
เกษตรกรครับเกษตรกร
กลางค่ำกลางคืนบ่ได้เศร้าน้อยเนาะ
บ่บ่บ่
อุ้ย
ได้เศร้าแต่ยามนอนหลับ
เด้
ท่านบ่ทันนอนนี่บ่เศร้า
<laughs> ตักมันใส่รถสิบล้อพ่วงครับพี่น้องครับมานี่ เบิ่งกวางมันพี่น้องน่ะกวางมันใหญ่เลยครับเนี่ย มันหัวมันหัวอย่างดี
เบิ่งหน้ากูว่าได้อาบกูก็เบิดเปิดโทรศัพท์มือ
โอ้ โซเฟอร์ข่อยบ่ทันได้อาบน้ำอยู่
ขนาดมาแต่มุกบ่ได้นี่
<laughs> ครับผม
เอาหมอน้ำเครื่องสีมันไปสอบ
นี่ นี่ครับพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งการตักมัน ขึ้นรถครับพี่น้อง แกไปขายไสก็ลูกพี่
เอาไปตากครับเอาไปตาก
โอ้ไปตาก
เออครับ
โอ
แบ่งแบ่งอ้ายชายเพิ่นไปตาก
้ โอ้เอาไปตากร้านอีกร้านหนึ่ง
ครับผม
โอ้นึกว่าจะไปขายบ่แม่นตัวนี้ เสียไปตากอีกนะครับเพราะว่าร้านนี้มันเต็มแล้ว
เต็มแล้วครับ
ปืนปืนคนเอามัดมาให้
โอ
มันตากมันตาก
้ ครับ
ขายโคราช
ตากมันแห้งหน่อยเนาะ เอาไปคือไปรีไซเคิลให้มันเป็นมันแห้ง แล้วก็ไปขายโคราช
โคราชก็ส่งท่าเรือลงจีนเลย
ป๊อดมาไกลแต่ไปไกลอยู่ตัวนี้ มันสำปะหลังบ้านเฮาบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย โอ้ แป้งมันนะครับ
ไอ้รถแกอ้อยแกเอามาแกมัน
โอ้แกไว้แล้วมาแกมันต่อไว้
อ้อยวันเรียวเรามันมีสองพวก
โอ้ครับผม แลดทั้งแลดทั้งอ้อยทั้งมันเนาะ
เนี่ย
ครับผมพี่น้องครับนี่ครับรถ พ่วงเพิ่นแกทั้งอ้อย แลดมาอ้อยแลดมามันอยู่นี่แหละเพิ่นว่านะครับพี่น้อง โอ้ยกองมันครับพี่น้องครับกองมันง่ายเลย นี่นะครับ
อ้อยแล้วกันเรียนมันแกส่งโคราช
อันนี้ก็มันหัวครับตัวนั้นเป็นมันแหงพี่น้องนี่ครับมันแหงนี่
ยากกว่าทั้งบาท
มันแหงมันเต็ม เต็มล้านครับพี่น้องนี่สังเกตเบิ่ง กองอยู่นี่ก็กองมันง่ายพี่น้องมันแหง แล้วก็ซุ่มตากอยู่นี่อีกสนั่นครับพี่น้อง คือมันเต็มล้านเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอารถมาใส่ไปอีกล้านหนึ่งนะครับพี่น้อง มาในจานร้อยเดินลงมากินต้มไก่ครับลูกพี่เปียก ลูกพี่เปียกว่าต้มไก่สู้กินลงมาเลยมาเห็นมันขึ้นมันก็เลยมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้นะครับ
ใกล้ครับมือนี่
<laughs> มากินต้มไก่แล้วมาเห็นมันเอามันขึ้นรถก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมโอ้ยเอาไปเอา
เทคนิคแกเมื่อยก็แกเมื่อย
โอ้แค่เมื่อยพ่อม จวดบักสะจวดตัวนั้นน่ะ
จวดปักจวด้
เอ ยพอมีแห้งได้เนาะ
ยังมัน
ครับผม
น้ำว่าได้อาบ
ใครจะดอกล้านบ่ไก่จอดไว้นี่มื้อเช้าจะเดินทางเนาะ
ว้าย
แก้ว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 
ต้องทำแข็งมาแล้วมีหนารถ
มือครับเรื่องแก้
มันกองซ้ำนี่เอาเบิดเลยวะไอ้เนี่ย
ไหน
มันกองซ้ำนี่เบิดอยู่บ่
สู้เบิดดอก
บ่เบิดบ่ครับนี่
ว่ามันมุ้ยพาไทยนี่
โอ้
มันไม่พาไทยบนยังเลย
ครับมันกองใหญ่ๆนี่บ่เบิดว่าซั่นได้แล้วว่ะ
เรื่องของกัน เนี่ย ยานะ โอ้ยร้านสองตันตาวอ่ะ
เอ้ามันยังก็ได้เลี้ยงไว้จังแบบนี้
อย่ามันเฮียมันว่าได้
โอ้บ่มีฝาไทยเอาตัวนี้เฮ็ดฝาไทยแทนวันเถอะ
เนี่ยมันก็คือที่มันก็มันเฮียที่นั่นก็ไม่ได้กับพ่อเรา
โอ้ ภูมิปัญญาภูมิปัญญาชาวบ้านนี่หลีนะพี่น้องเอ้ย
มันใส่รถใส่เรือมาได้เดียวนี่
เอาแบบว่า ฝาไทยบ่มีเอามันหัวเลี้ยงกันไว้ให้มันเป็นฝาไทยไปเลย โอ้ผลผู้ที่กะที่ลงมาแล้วพุ่น
กว้าง เอาเอา
พอดีพอดีเขาได้ คือเหลือว่าสองตันมันเหลือเจ็ดตันกว่า
เนี่ยโอ้ยกาจังไหนสองตัดกับเจ็ดตัดไก่
ร้านตะกี้มันคุยแพงเนาะ
รถแก่อ้อยฝาไทยบ่มีพี่น้องครับต้องเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง เอามันมาเลี้ยงกันไว้ เพื่อเสียบ่มันเฮียนำทาง อันตรายเพิ่นว่า
มันเป็นไก่คันเป็นไก่บ่ใช่สนะ
โอ้
ไปไกลๆก็
ครับ
เหลืออยู่มันปีนี้ได้บาทเจ็ดตัน ขั้นคือปีนี้ราคาซ้ำนี้
นี่ครับร้านมันเฮานะครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับร้านนั้นประจำหมู่บ้าน สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ในก่อนไปขายอำนาจเด้อ
โอ้สมัยก่อนไปขายไก่ครับ แต่
ไอ้ทุกคนทุกคนในพวกขายไก่มันดอกส่งจีน
ครับ <laughs>
ขายอยู่กับบ้านทุกคน
แต่จานร้อยเป็นเล็กน้อยนี่นะครับพี่น้องครับสมัยตะกี้มันสิมีเครื่อง เครื่องสีมัน นะครับ เท ยกใส่เข่งเทลงเครื่องหมุนติ้วติ้วแล้วก็ตากมัน ไปขายบ่ไกลดอกนี่แหละครับบ่เกินอำเภอปทุมราชเนี่ยครับปลาจิกหนานี่แหละขายอยู่รอนี่แหละครับสมัยตะกี้ ซุมื้อนี่เพิ่นมีรถใหญ่มาเอา วิวัฒนาการ เปลี่ยนไป นะครับ รถลากก็หลายขึ้นสมัยตะกี้รถเบิดหมู่บ้านมีคันเดียว ลานมันก็มีลานเดียวสมัยตะกี้นะครับ
ว่าสีมาตะกี้นอนเฝ้าแล้ว
ครับผม สมัยตะกี้เนี่ยม้วนม้วนต้องไปขายมันกลับมาได้บักหอยแครงมากินพร้อม <laughs> สมัยนี้โอ้ยสิ้นงัวก็บ่อยาก
เฝ้ามาแล้ว
เอาเบิ่งวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่คือลูกอีสานขนาดแท้ครับพี่น้อง ขนมันขึ้นรถ นะครับ
แล้ว
ตามยุคตามสมัยพี่น้องนะครับ เครื่องทุ่นแรงเยอะทุกวันนี้แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยใส่แรงคนอย่างเดียว สมัยนี้ไม่รถดำรถยก สมัยตะกี้ใส่แต่คนครับเปิดฝาคางออกเอาคาดกวดเอา มวนกบตีเพื่อนพี่น้องย่ามหนาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย แสงเดือนโอ้เดือนแจ้งตัวมานี่ อ้าเดือนมางามเลยมานี่ แสงเดือนหน่วยมักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
สิบสี่ค่ำที่มือนี่
สิบสี่ค่ำบอกครับมานี่
เดือนสาม
ป้าสิบสี่ค่ำเดือนสาม
มือสิบหาได้บ้านพาเด้อมือ
โอ้มืออนวันพระบ่ขาสิ้น
เลยเด้
วันพระ วันพระเขาบ่ขาสิ้นในวันพระเนี่ย <laughs> บ่มีสิ้นกินมื้ออื่นเนี่ย อุ้ยพุ่นน่ะแสงเดือนมางามแต่พี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบาทครับพี่น้องคลิปนี้สู้พี่น้องเบิ้งนะครับผมเล็กๆน้อยๆครับกับทีมงานอยู่บ้านอยู่ซองบ่ได้ไปไสพี่น้อง ช่วงนี้ นะครับ มาเบิ้งแสงเดือนแสงดาวน้องกันพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะปุ้ยมางามแต่แสงเดือน หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย แสงเดือนผ่องอำไพนะครับ อยู่ลานมั่นนะครับลานมั่นประจำหมู่บ้านนะครับนี่ มื้อนี้เพิ่นเอิ้นมากินต้มไก่น้ำ เพิ่นเสียมันออกไป ตากอีกล้านหนึ่งว่าสั่นครับพี่น้องก็เลยได้มาเบิ่ง นะครับมาเห็นพอดีก็เลยขออนุญาตเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับย่ำเด็กย่ำคำพี่น้องอ่ะขออนุญาตบาดคำครับคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก็แล้วกันพี่น้องครับ นะครับเบิ่งวิถีชีวิต คนล้านมันนะครับพี่น้องครับมันสำปะหลังคนลานมันนะครับพี่น้อง นะรถตักมันพี่น้องรถตักมันขึ้นรถสิบล้อนะครับผม อ่ะขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ร้อยผ้าเราะชาแนล พามาเบิงรถตักมันมื้อนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งย่ามแรงครับผม